พากันเฮ็ดหยังนี่ครับพ่อน่ะ
ไปตั้งไฟครับ
มานะครับ นี่เป็นฐานท่อ2นะครับ
ลงไปอีกลงไปอีก ลงไปอีก
เราจะทำการจุดมื้อนี้ทั้งหมด3บั้งนะครับ
ทิ้งไว้ก่อนเป็นไง
เมืองสร้างมันกำลังเฮ็ดนะครับ ตีจิกใส่หยังกระตึง <laughs>
ไม่เลยไปแก้นั่น ลงไป
บรรยากาศดีครับ สถานที่เหมาะสมครับ ครับ ทำการทดลองมือนะครับ
แม่นก้อน
เป็นท่อ2บางหนึ่งนะครับกับท่อนิ้วอีก2เบิ่งเฮ็ดฐานแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง การเตรียมพร้อมความพร้อมของไฟนะครับ
ทานก็ทานเลย
นะครับเป็นไฟขนาด1 นิ้วนะครับ ล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ
ไม่ได้เลยเว้ย ถึงได้ หาที่ล่ะ
เป็นขนาด1 นิ้วนะครับบางนี้
เจ้าเกี่ยวลวดไว้ในบ่
นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวล็อกหางนะครับ
หนุ่มโพนข่า
เป็นค่ายหนุ่มมนคานะครับมาลองทดลองมือนะครับ
เจอตัวใดไป
บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเลยครับ นี่
เป็นกรรมกรไง
มาเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้อง
โอ้แหวงว่าเตือนเนาะหมอเสียน่ะ
ทางผมกำลังเป็นทอ2นะครับกำลังแบกมาครับทอ2เบิ่งทอนี่อยู่แล้วสิตบท้ายด้วยทอ2นะครับเอาเดี๋ยวกันเด้อ เอาละบ่ เอาละบ่ เอา3 2ไปไปลูกไปไป
โอ้ยตามแพงเว้ย
เมืองกันที่เลข200นะครับบ้างนี่
ถ้าแปดเท่าหนึ่งฐาน
โอ้ยเบรกเบรกลูกเบรก ตีควันตลอดเลยวะ
ไปน้ำลมเลย มาขึ้นฐาน เบาๆเลยนี่ผมไฟนี่
ตาเจ้าว่าดีนะพี่
ผมไฟเบาๆติดควันตลอด
โอ้จะได้แท้ เป็นขนาดหนา2
แยกจะไปใส่นะควันวัดควันต้อนั่น
เป็นขนาดหนา2นะครับจากหนุ่มพ้นคานะครับบ้างนี่ ผมให้เบิ้งหัวนะครับเพราะเปิ้นปิดหัวไว้นะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟเล็กหักคานะครับเอามา ถอดเหล็กออกก็เลยมาทดลองนะครับ
เฮ้ยขึ้นฐานเว้ย
ถึงฐานอย่างไหนล่ะ เอาเลยเอาเลย
ไปยืนใส่ยังมาดี แก่พ่อแม่
เห็นบอลจะแฟงเจ้าไปซองกระไผ่เลยนั่น ฮะ
ยังสูงว่ะ
สูง จังเหรอเจ้าผู้ไม่ซองพุ่นไกลๆพุ่น
ผู้สาวมาผู้สาวมาเลยเข้าไปก่อน
ผู้สาวว่าไหนล่ะ
นี่วิทย์ไฟไว้ลงไปเลยดิไฟไว้
ต่อยต่อย
125 วินาทีนะครับ มาบังหันนะครับ เอามาชม บังต่อไปนะครับกำลังเตรียมตัวขึ้นฐานนะครับผม
หัก ตอนไม่ยุ่งกูต้องเข้าไปเมื่อไหร่มันน่ะ
แม่นี่ป่ะ
นี่ไปขึ้นทำไมยุ่งหนัก
นักแสดงก็เอาไปเนาะไม่หักทางดังนี่ท่า ดีๆเนี่ย
ไปลงไว้
จ่อโพดจ่อโพดลงอีก
เปิดข้อไว้นี่แก้ว
ละ
พอแล้วพอแล้วเท่านั้นแหละ
ทางนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยว แก้วส่วนหนึ่งไว้ก่อน
นี่ออกซื้อได้นี่
ไปสู่มา
Dunlo phonkha ครับผม
ไป ไปลงอีกลงอีก ไปลงอีกเว้ย
เป็นทดลองมือนะครับบางนี่
พอ
เป็นยังไงโปรดติดตามนะครับ ขันกี่ทอหาไปโลด
125เลยเฮ้ย 125แล้วบ่30ไป
ตัว เอาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง
มาต่อน่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ตายเลยนะ
เรียบร้อยนะครับผม มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
ไม่ยากนะเด้
3 2 1 ไป โอ้ที่นี่ครับที่นี่ครับผม โอ้เหยียบเป็นเหยียบเลย
350เอาข้อเธอทีเราหมดกีฬาหมด
เปิดท่ายืนเลยเว้ย
โอ้มาเผาขังกันน้องคนมาดำเดี๋ยวนี้
เปิดท่ายืนเลยเว้ย
เอาเลย โอ้เปิดแล้ว
โอ้งามแห่งคอ เมืองไฟฉิดเมา
เป็นองไฟเหล็กหาค่านะครับบางนี่มาถอดเหล็กออกนะครับ
เบาบ่แพง
หัววนหัววน
ถึงไปเหล็กหาค่านะครับถอดเหล็กออกนะครับ
โอ้ยังมีควันอยู่
เอามา จุดทดลองนะครับบางนี่
เบาๆคนไหนที่หัววน
เห็นอยู่นี่ดำๆนี่หัวเดินนี่เห็นอยู่หัวดำๆเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อลงหนักกันว่าตัวนี้
ทอดพื้นเลยตัวนี้
โอ้ลงแบบเร็วเลย
กลับไปได้แล้วเยอะ เศร้าทั้ง
นี่เหลี่ยมๆนี่
หัวตากแห้งเว้ย
คนทวงบัวบานเด้อครับเด้อ
ว่ากู
ตวงมาได้เนาะ
มันเผาหลายเออแมนเผาหลาย
แม่นแล้วมันบ่มีกระดาษเดียวปิดเนาะ
มันมีกระดาษเหลี่ยมไหมเนี่ยกระดาษเหลี่ยมสองด้าน เห็นอยู่นี่ในฝาขาวนี่บ่ได้ออกจากฝาขาวได้เบาแห้งกว่านี้
ขาว
เออเริ่มสิเบาแล้วทำแฟมก็ได้
ใส่
ในฝาขาวเหลี่ยมแม่แมบอยู่นี่
เหมือนเดิม
กระดาษเหลี่ยมสองสั้น
ออกมาแล้ว
ไม่เริ่มสิเบาเพชรดอก
ออกมาแล้วเหลี่ยมแม่แมบนี่เลยนี่เดี๋ยวนี้นี่
ผ้าบางๆผ้าบางๆกำลังจะฮอดกลุ่มควร
ออกมาอยู่ในฝาสีฟ้าเหรอ
โอ้ลงเร็ว
เจ้าของ
ใส่ออกไป
ว่าอยู่ในคุมควันเส้นนั่น
กลุ่มควนเตียน
เห็นว่าแทบ
กำลังออกจากกลุ่มควนแล้ว
หันติ้วติ้วเลยบัดนี้หันติ้วติ้วแต่ว่าลงมาไว้ได้เบาได้บัดนี้ หันเลยวันนี้ หัน โอ้การขืนแมงใส่ได้เฮีย
นี่ แมบเลยล่ะนั่นดำๆน่ะ
นี่ ลงซ้ำนี่แหละ มันลงซ้ำนี่แหละไป
บออยากจมอยู่ หัวจมเลยนี่
มันมีอย่างแล้วพี่อยู่สามสั้นอยู่ฮะ
จมคือกันกับคูนไปจูเลย เมื่อแรกที่เข้าไปนะ
แต่ควันยังติดตลอดเลยนะเห็นไหม
บอมีควันบ่มีควัน
แทบมาตลอดเห็นไหม
หัวอยากจมเลยนี่คือบังไอ้เจมไปจูเลยนี่
ได้พอ300
เห็นว่าไอ้เจมนั่น
โอ้ย300
นี่ลงมา
บ่ฮอดดอก
ได้ขับไฟไหม 200 กว่าเนาะ
นี่กำลังขับไฟไหม้สูงนี่
นี่น้ำ
บ่ได้จับนาฬิกาเด้อบ่ฮู้
อ่ะเริ่มทำการทำลายหลักฐานแล้วนะครับ
มันจะออกสอง
เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะ
จะออกอยู่200แก่ๆ
ติดตามถ่ายทำบั้งไฟเพิ่นในเบื้องอีกนะครับ สวัสดีครับ